สวัสดีเจ้า วันนี้มาพบกับช่องสมศรีนะ วันนี้สมศรีจะมาทำสปาเกตตี้นะคะ วันนี้อาหารเจค่ะ อันนี้ก็เป็นหอมหัวใหญ่เนาะ สมศรีก็ไปเข้าเครื่อง ถ้ามานั่งหั่นก็คงจะไม่ไหวนะคะ เพราะว่าหอมหัวใหญ่นี่สมศรีปอกไว้ตะวาแล้วนะ ทุกอย่างปอกไว้แล้ว ก็เลยเอาเข้าเครื่อง วันนี้เดี๋ยวสมศรีจะทำสปาเกตตี้นะคะ อาหารเจ สปาเกตตี้ผักนะคะ ผักรวม ไม่มีเนื้อนะคะ วันนี้บ่มีจิ๊น บ่มีอะหยังแล้ว วันนี้เป็นอาหารเจ อาหารเจหมดเลยวันนี้ เฮ้ย ทำงานก็เหนื่อยนะ แต่ก็สู้ค่ะ เมืองไทยก็หากินยากเนาะ หาเงินยาก อะหยังก็แปง อันนี้ก็เป็นอะหยังวะ เปิ้นฮ้องอะหยัง เซลอรี่เหรอ เหมือนแครอทอะ แต่แครอทเป็นสีขาว ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ฮ้องแครอทสีขาวนะ เป็นเซลอรี่อะอย่างนี้แหละ ของฝรั่งนะ สมศรีก็จะไปทำสปาเกตตี้ ซอสสปาเกตตี้นะคะ วันนี้ ดีตรงที่ว่าเฮาบ่ต้องมานั่งหั่นนี่แหละ สมศรีก็มาทำซอสไว้ อันนี้ก็เป็นอะหยังวะ เปิ้นฮ้องอะหยังวะ หัวหยังกับ หัวอันเนี้ยเวลาเอาไปดองมันก็ลำดีนะ มันเป็นหยังกับ อะหยัง เปิ้นฮ้องอะหยัง กับมันแก้ว แต่มันจะมันแก้ว สีม่วงน่ะ สมศรีชอบเวลาไปดองแล้วมันลำดี เวลาไปทำสลัดก็ลำดีนะ มันเย็นๆ หวานๆ โอ้ย เป็นหวัดแถมแล้ว กัดดังค่ะ สมศรี เฮ้ย อยากกลับบ้านแถมละ วันนั้นไปก็เยียะหยังบ่แล้ว แต่เราไปเมืองไทย ไปหกๆ หล่นๆ วิบากแต๊ อาทิตย์นี้สมศรีก็ทำกับข้าวทั้งอาทิตย์เลยเนาะ ทำสปาเกตตี้นะคะ วันนี้อาหารเจค่ะ อาหารเจ มีกะสี เสื้อผ้ามีกะสี สี เพราะว่าหัวเผือกอันเนี้ยมันเป็นสีเนี่ย มันเป็นสีม่วง มันกระเด็นใส่เวลาสมศรี อันนี้เอาเข้าเครื่อง อันนี้แครอท เอาค่ำมาเสียงก็จะเปลี่ยนละสมศรี จะเข้าหน้าหนาวแหมแล้ว นั้นยังจะเข้าหน้าหนาว อากาศเย็นแหมอะ เฮ้ย เดนมาร์ก เดนมาร์ก น่าเบื่อจังเลยว่ะ ซื้อหวยกำถูกเนาะ ถูกรางวัลตี้ 1 จะได้กลับไปอยู่บ้านเนี่ย เฮ้ย เนี่ย เวลาเยียะหยังแล้วจะรีบเจ็ดรีบทำ ได้ทำความสะอาดนี่ ม่วนนะ ทำอะไรก็ไม่สบาย ถ้าโต๊ะบ่สะอาด นี่หอมหัวใหญ่นะ สมศรีก็จะมาผัดให้มันสีน้ำตาลก่อนเนาะ ทำสปาเกตตี้สลัดนะ สปาเกตตี้มีแต่ผักทั้งนั้นเลย ไม่มีเนื้อนะคะวันเนี้ย เพราะวันนี้เป็นอาหารเจ พฤหัสเป็นวันเจค่ะ ฝรั่งกินเจ นี่ก็ผัดแครอท ทุกอย่างเอาไปผัดให้มันสุกก่อน เดี๋ยวก็เอาไปคลุกรวมกั๋นกำ ทุกอย่างตี้สมศรีเอาเข้าเครื่องตะกี้ สมศรีจะมาผัดก่อน เอ้า กัดดังเฉย <coughs> เฮ้ย น่าเบื่อเนาะ อันนี้หอมหัวใหญ่ สมศรีก็เอาลงไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเอาซอส นี่ซอสมะเขือเทศ เป็นสปาเกตตี้นะ มีแต่ผักทั้งนั้นเลยวันเนี้ย น้ำมันข้นไป สมศรีก็จะเอาน้ำลงไป น้ำเปล่า เทลงไปอีกนะคะ มันข้นเกินไป อันนี้ผักตี้สมศรีผัดตะกี้นะ หัวไชเท้า หัวอะหยัง แครอทอะหยังเนี่ย เอาใส่รวมกั๋นเลยค่ะ เอาทุกอย่างลงไปให้หมดเลย เอาล้นกระทะแล้วค่ะเนี่ย สมศรี กระทะล้นแล้วจะคนไม่ได้แล้วค่ะ แต่ก็บ่ฮู้จะได้ ปล่อยมันล้นไป นี่ค่ะ ใส่ผัก เปิ้นฮ้องหยัง ผักบ้านเขานั่นแหละ เครื่องเทศบ้านเขาอะ แล้วก็ใส่รสดี ใส่เกลือลงไป ใส่พริกป่นลงไปเหียหน้อย อันนี้คือรสดีนะคะ รสดีเป็นผง มีแต่แบบเปียก สมศรีก็จะไปใส่ในน้ำเปล่า น้ำร้อนนะคะ มันจะได้ละลาย เสร็จเรียบร้อย อันนี้สปาเกตตี สมศรีก็ต้มสปาเกตตีเสร็จแล้ว สมศรีก็เอามาใส่ในน้ำเย็นนะคะ ต้มสปาเกตตี 10 กิโล <laughs> อันนี้ต้มยำเห็ดค่ะ สมศรีทำอาหารสองอย่างนะคะวันนี้ นี่สมศรีก็ใส่นมสดลงไป ต้มยำเห็ด เจเหมือนกันนะคะ มีแต่อาหารเจวันเนี้ย ใส่นมสดค่ะ สมศรีก็ใส่มะเขือเทศกับอันนี้ลงไปแล้วเนาะ กับหอมหัวใหญ่ อันนี้เห็ดนะ สมศรีสไลด์แล้ว สมศรีก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงเครื่องทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มีฝาหม้อเอาถาดปิดเอา ให้มันเดือด สมศรีก็ใส่นมลงไปอีก มันยังข้นอะ อันนี้พริก สมศรีก็ มันมีพริกเผาเนาะ สมศรีก็เอาพริกป่นจากบ้านไปค่ะ ไปผัดน้ำมัน มันจะได้มีรสชาติเนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อาหารวันนี้ นี่คือต้มยำนะคะ เสร็จแล้วสมศรีก็ตักใส่หม้อเลย เอาไปวางไว้ตรงโต๊ะ เดี๋ยวเขาก็มาตักคนเดียวเขา อันนี้สมศรีก็ตักซอสสปาเกตตีนะ อันนี้น้ำซอสตี้สมศรีเยียะตะกี้นะ นี่ค่ะ สมศรีก็ไปวางไว้โต๊ะเหมือนเดิม เดี๋ยวเขาก็ตักคนเดียวเขา เพราะมันเป๋นบุฟเฟ่ต์จ้ะก่อ มันเป๋นบุฟเฟ่ต์ ศรีก็เจ็ดขอบๆ มันเนี่ย เพราะมันเป๋นซอส อย่าตราหน้านะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือ มือล้างมาแล้ว บ่ได้ยุบหยังละ ยุบแต่อาหารอย่างเดียวนี่แหละ ยังบ่ได้เข้าห้องน้ำ แต่วันนี้ทั้งวัน นี่สมศรีก็จะไปเอาสปาเกตตี ต้มแล้วก็ต้องไปอุ่นแหมกำนะ ตอนเสิร์ฟ ตอนเขาจะมากิ๋น สมศรีก็ไปอุ่นกับเครื่องกำ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผักโรยๆ ตังหน้า ลวกผักอยู่ในหม้อ นี่ค่ะ วันนี้ก็เสร็จแค่นี้ละอาหาร ขอบคุณทุกคนเจ้า